มาสรุปประเด็นนี้กันสั้นๆ ครับว่าทำไมบางคนเนี่ยหาเงินได้ตั้งเยอะแยะ แต่สุดท้ายกลับไม่มีเงินเก็บเลย คุณน่าจะเคยได้ยินคำพูดนี้นะครับ ที่ว่าหาเงินได้เป็นล้าน แต่ไม่เหลืออะไรเลย อืม มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับหลายคนเลยนะ แล้วก็ท้าทายความคิดของเราที่ว่าแค่มีรายได้สูงๆ ก็น่าจะพอแล้ว เรื่องนี้เนี่ยมีหัวใจสำคัญอยู่ สาม ข้อ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมได้ดีขึ้นครับ อย่างแรกเลยก็คือ ต้องแยกให้ออกก่อนว่า รายได้สูง มันคนละเรื่องกับความมั่งคั่งนะครับ คือการหาเงินเก่งเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น ไม่ใช่ทั้งหมด ถ้าเราบริหารจัดการไม่ดี เงินก้อนใหญ่ๆก็หายไปได้เร็วมากๆเลย แล้วเงินมันไปไหนล่ะ ส่วนใหญ่เลยนะ จะไปเจอกับดักที่ สอง ครับ นั่นก็คือ lifestyle inflation หรือพูดง่ายๆก็คือ พอรายได้เพิ่ม เราก็ใช้จ่ายเพิ่มตามไปด้วยไงครับ ซึ่งจุดนี้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องของตัวเลขในบัญชีเลย แต่เป็นเรื่องของจิตวิทยา แล้วก็นิสัยการใช้เงินของเราล้วนๆ และสุดท้ายครับ ทางรอดของเรื่องนี้ก็คือการมีความรู้ทางการเงินนี่แหละครับ มันสำคัญมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออม การลงทุน หรือการปกป้องทรัพย์สินที่เรามี เพื่อที่จะสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนจริง ๆ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าการหาเงินได้มาก ก็คือการที่คุณสามารถรักษาเงินนั้นไว้ได้มากแค่ไหนต่างหากครับ
เคยต้องตัดสินใจอะไรที่เอ่อรู้สึกว่ามันอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยไหมคะ การตัดสินใจบนทางแยกที่ทางหนึ่งมันดูสวยหรู ปลอดภัยจับต้องได้ทันที แต่อีกทางกลับดูคลุมเครือมากๆ เต็มไปด้วยความเสี่ยง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องจริงของนักกีฬาซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งในยุค แปดสิบ ที่ต้องเลือกบนทางแยกแบบนี้ละค่ะ เป็นการตัดสินใจที่โหส่งผลกระทบเป็นเงินหลักหมื่นล้านบาทเลยทีเดียว แล้วก็กลายเป็นกรณีศึกษาด้านการเงินที่คลาสสิกที่สุดเรื่องหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วเรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่การเลือกระหว่างเงินกับหุ้นนะครับ แต่มันคือการปะทะกันของสองแนวคิดเลย คือการมองมูลค่าที่จับต้องได้ในปัจจุบัน กับการประเมินมูลค่าของสินทรัพย์ที่มองไม่เห็นในอนาคต เป็นเรื่องที่ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยครับว่า กรอบความคิดทางการเงิน หรือ financial mindset เนี่ยแค่เรื่องเดียวเลยนะ สามารถสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างกันแบบฟ้ากับเหวได้เลย
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ย้อนกลับไปช่วงต้นทศวรรษ พันเก้าร้อยแปดสิบ ถ้าพูดถึงนักบาสเกตบอลที่ดังที่สุดในโลกตอนนั้น ชื่อของเออร์วินแมจิกจอห์นสันนี่ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งแบบนอนมาเลย
ครับ คือเขาไม่ใช่แค่นักกีฬาที่เก่ง
ใช่ค่ะ
เขาเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมเลย ด้วยลีลาการเล่นที่แบบเหมือนมีเวทมนต์ บุคลิกก็ยิ้มแย้มมีเสน่ห์ คือเป็นทุกอย่างที่ซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งควรจะมี
ต้องขยายความบริบทของยุคนั้นเพิ่มนิดนึงนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยวงการรองเท้าบาสเกตบอล ผู้ที่ครองตลาดแบบเบ็ดเสร็จเลยก็คือ Converse รองเท้าลายดาวที่เรารู้จักกันดีนี่แหละค่ะ
อ๋อ Converse นี่เอง
ใช่ค่ะ นักบาส เอ็น บี เอ เกือบทั้งลีกใส่ Converse กันหมดเลย ส่วนอีกแบรนด์ที่ทรงอิทธิพลมาก ๆ ก็คือ Adidas จากเยอรมนี สองแบรนด์นี้คือยักษ์ใหญ่ตัวจริง แล้วท่ามกลางยักษ์สองตัวนี้ก็มีบริษัทเล็กๆ จากรัฐโอเรกอน ที่ตอนนั้นคนส่วนใหญ่รู้จักในฐานะเอ่อบริษัททำรองเท้าวิ่ง พยายามจะเข้ามาเจาะตลาดบาสเกตบอล บริษัทนั้นชื่อว่า Nike ค่ะ
แค่ฟังภาพรวมตลาดตอนนั้นก็รู้สึกได้เลยว่าไนกี้เป็นรองแบบสุดๆ เลยนะครับ
เป็นรองมากค่ะ
และพวกเขาก็ต้องการลายเส้นของเมจิกจอห์นสันเพื่อมาเป็นเหมือนใบเบิกทางเข้าสู่วงการให้ได้ การแข่งขันแย่งตัวเขาก็เลยดุเดือดมาก ดุเดือดมากครับ ดุเดือดถึงขั้นที่ว่าข้อเสนอสุดท้าย มันมาจบที่ สอง ทางเลือกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ทางแรกคือจากเจ้าตลาดอย่าง Converse ที่ยื่นข้อเสนอที่ตรงไปตรงมา แล้วก็ทรงพลังที่สุดในยุคนั้น ก็คือเงินสดก้อนโตครับ ว่ากันว่าเป็นสัญญาสำหรับนักกีฬาหน้าใหม่ที่มูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว
เงินสดก้อนใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ฟังดูเป็นข้อเสนอที่ปฏิเสธได้ยากมาก ๆ เลยนะคะ แล้วแล้วข้อเสนอของไนกี้ล่ะคะ จะเอาอะไรไปสู้
นี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวมันน่าสนใจมาก ฟิลไนท์ผู้ก่อตั้งไนกี้เดินเข้ามาเจรจาด้วยตัวเองเลย
โอ้โห ผู้ก่อตั้งมาเองเลย
ครับ และเขาก็ยอมรับแบบลูกผู้ชายเลยว่า เรื่องเงินสดเนี่ย ผมสู้พวกยักษ์ใหญ่นั้นไม่ได้หรอก แต่แทนที่เขาจะยอมแพ้ เขากลับยื่นข้อเสนอที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง เขาบอกแมจิกในทำนองว่า ผมอาจจะให้เงินคุณได้ไม่เท่าเขา แต่ผมจะให้สิ่งที่มีค่ากว่านั้น
สิ่งที่มีค่ากว่านั้น
ครับ ผมจะให้หุ้นของบริษัท
โอ้โห หุ้นเลยเหรอคะ นี่มันไม่ใช่แค่การเสนอค่าจ้างแล้วนะ แต่มันคือการชวนมาร่วมเป็นเจ้าของกิจการเลยว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนสถานะจากลูกจ้าง มาเป็นหุ้นส่วน สิ่งที่ฟิลไนท์เสนอไม่ใช่แค่เงิน แต่คือส่วนแบ่งในความสำเร็จทั้งหมดของบริษัทในอนาคต มันคือการเดิมพันกับสิ่งที่ยังมองไม่เห็น แทนที่จะเป็นผลตอบแทนที่จับต้องได้ทันที ซึ่งในทางทฤษฎีการเงินเนี่ย สิ่งที่เขาเสนอมันคือ equity หรือส่วนของผู้ถือหุ้น มันไม่ใช่แค่กระดาษนะครับ แต่เป็นสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของบริษัทจริงๆ
อือฮึ
ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนมีคนมาชวนเราเปิดร้านพิซซ่า เขาบอกว่าผมอาจจะจ่ายเงินเดือนคุณได้ไม่เยอะนะ แต่ผมจะแบ่งหุ้นร้านให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าวันหนึ่งร้านพิซซ่าเล็กๆ นี้ขยายสาขาไปทั่วโลก หุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ของเราจะมีมูลค่ามหาศาล นั่นคือสิ่งที่ Nike เสนอให้ Magic ครับ
และสุดท้าย Magic Johnson ก็เลือกเซ็นสัญญากับ Converse ที่ให้เงินสดมากกว่า
ครับผม
ซึ่งพอมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะมองว่าเขาคิดผิดพลาดครั้งใหญ่ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ดิฉันอยากจะลองเล่นบทเป็นทนายแก้ต่างให้เมจิกในยุคนั้นหน่อย คือถ้ามองในมุมกลับกัน การเลือกเงินสดที่มันการันตีแล้วเนี่ย มันเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดและรอบคอบกว่าใช่ไหมคะ เพราะในโลกธุรกิจมีไนกี้ที่ประสบความสำเร็จหนึ่งราย ก็ต้องมีบริษัทสตาร์ทอัพอีกเป็นร้อยเป็นพันที่ล้มเหลว การเลือกความแน่นอนมันผิดตรงไหน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และมันชี้ไปที่แก่นของจิตวิทยาการตัดสินใจเลย ในทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม มีแนวคิดที่เรียกว่า hyperbolic discounting หรือแปลง่ายๆ คือ การให้น้ำหนักกับปัจจุบันเกินจริง
อ๋อ อ
พูดง่ายๆก็คือสมองของมนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะเลือกรางวัลเล็กๆ ที่ได้ทันที มากกว่ารางวัลใหญ่กว่าที่ต้องรอในอนาคต เงินสด หนึ่งแสนบาทในวันนี้มันรู้สึกจริง แล้วก็มีค่ามากกว่าเงิน หนึ่ง ล้านบาทที่จะได้ในอีก สิบ ปีข้างหน้าสำหรับแมจิกในวันนั้นเขาคือหนุ่มน้อยที่เพิ่งมาจากครอบครัวธรรมดา ยังไม่เคยมีเงินล้านอยู่ในมือ เงินสดก้อนโตตรงหน้ามันคือความมั่นคง คือหลักประกันที่จับต้องได้ ในขณะที่คำว่าหุ้นของบริษัทรองเท้าวิ่งเล็ก ๆ มันเป็นเรื่องนามธรรมมากครับ มันคือความเสี่ยง
แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องของความฉลาดหรือไม่ฉลาด แต่เป็นเรื่องของพื้นเพและประสบการณ์ ที่หล่อหลอมวิธีคิดในการประเมินความเสี่ยงที่แตกต่างกัน
ใช่เลยครับ มันคือการปะทะกันระหว่าง employee mindset กับ owner mindset โดยสิ้นเชิง คนที่มีแนวคิดแบบลูกจ้าง จะมองที่คุณค่าของแรงงานและเวลาที่ลงไป เพื่อแลกกับค่าตอบแทนที่แน่นอน ซึ่งก็คือเงินเดือนหรือค่าเซ็นสัญญา ในขณะที่คนที่มีแนวคิดแบบเจ้าของ จะมองที่คุณค่าของการเติบโตและผลกำไรในอนาคต ที่ตัวเองจะมีส่วนร่วม
อือฮึ
เมจิกในวันนั้นยังขาดกรอบความคิดแบบเจ้าของครับ เขาไม่รู้ว่าจะประเมินมูลค่าของโอกาสที่มาในรูปแบบของหุ้นได้อย่างไร เขาจึงเลือกสิ่งที่เขาเข้าใจและจับต้องได้ ซึ่งก็คือเงินสด
เข้าใจเลยค่ะ พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเจนมากว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนั้น แต่เอาล่ะ ถึงเวลาที่เราต้องพูดถึงผลลัพธ์ของการตัดสินใจครั้งนั้นแล้ว ว่าโอกาสที่เขามองไม่เห็นในวันนั้น มันมีมูลค่ามหาศาลขนาดไหน
ตัวเลขมันน่าตกใจจนแทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เราลองมาคำนวณกันดู จากข้อมูลที่มีการประเมินไว้นะครับ ถ้าในวันนั้นเมจิกจอห์นสันเลือกรับข้อเสนอของไนกี้โดยเปลี่ยนค่าตัวของเขาเป็นหุ้นของบริษัท สมมติว่าตีเป็นมูลค่านะ เวลานั้นสักหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ
ซึ่งก็เป็นเงินที่เยอะมากแล้วนะคะสำหรับยุค แปดสิบ
เยอะมากครับ แต่ถ้าเขาถือหุ้นก้อนนั้นไว้โดยไม่ขายเลยจนถึงปัจจุบันนี้ หุ้นไนกี้มูลค่า หนึ่ง ล้านเหรียญในวันนั้น จะมีมูลค่าพุ่งสูงขึ้นไปถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ
เดี๋ยวเดี๋ยวคะ ขอเบรกตรงนี้แป๊บนั่น เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญเหรอคะ
ใช่ครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญ
ดิฉันคิดเลขในหัวไม่ทันแล้ว นี่มันถ้าคูณอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันแบบคร่าวๆ มันคือประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท นั่นคือมูลค่าของความแตกต่างระหว่าง การรู้กับการไม่รู้ในวันนั้น มันเป็นตัวเลขที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนไปได้หลายชั่วอายุคนเลยทีเดียว
แล้วมันกลายเป็นตัวเลขขนาดนั้นได้ยังไงคะ คือเข้าใจว่าบริษัทมันเติบโตขึ้น แต่การเติบโตจาก หนึ่ง ล้านไปเกือบ แปดร้อย ล้านเนี่ยมันเกิดจากกลไกอะไร
คำถามนี้สำคัญมากครับ มันไม่ได้โตขึ้นเพราะราคาหุ้นวิ่งขึ้นไป เจ็ดร้อยเก้าสิบ เท่าอย่างเดียวนะครับ แต่ระหว่างทางมันมีสิ่งที่เรียกว่า stock split หรือการแตกหุ้นอยู่หลายครั้ง
อ๋อ การแตกหุ้น
ของหุ้น แต่ละหุ้นราคา ห้าสิบ บาท มูลค่ารวมเท่าเดิม แต่จำนวนหุ้นในมือเราเพิ่มขึ้น ทีนี้พอราคาหุ้นมันวิ่งกลับไปที่ ร้อย บาทอีกครั้ง เราจะมีเงิน สองร้อย บาทแทนที่จะเป็น ร้อย บาท ไนค์ทำแบบนี้มาแล้ว เจ็ด ครั้งตลอดประวัติศาสตร์ของบริษัท นั่นหมายความว่าหุ้นจำนวนหนึ่งที่แมจิกจะได้ในวันนั้น มันจะทวีคูณจำนวนขึ้นมามหาศาลตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมา มันคือพลังของผลตอบแทนทบต้นที่ทำงานร่วมกับการเติบโตของธุรกิจอย่างแท้จริงครับ
โห นี่คือรายละเอียดที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเลือกหุ้นถูกตัว แต่คือการเข้าใจกลไกของมันด้วย ซึ่งแน่นอนว่าแมจิกในวันนั้นยอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่าเขาไม่รู้อะไรพวกนี้เลยสักนิด
เขาไม่รู้จริง ๆ ครับ เขาให้สัมภาษณ์หลายครั้งว่า พวกเราในตอนนั้นยังเด็กมาก เรายังไม่เข้าใจเรื่องหุ้นเลย เขามองไม่เห็นมูลค่าที่ซ่อนอยู่ในอนาคตของ Nike แต่สิ่งที่น่าทึ่งในตัวผู้ชายคนนี้ก็คือ เขาไม่ได้ปล่อยให้ความผิดพลาดครั้งนี้มาบั่นทอนชีวิตเขา
ใช่ค่ะ เขาเคยพูดว่ามันยังคงทำให้ผมเจ็บปวดทุกครั้งที่นึกถึง แต่เขาก็เปลี่ยนความเจ็บปวดนั้นให้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิต เหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาหันมาศึกษาเรื่องการเงิน การลงทุน การทำธุรกิจอย่างจริงจัง จนคนเรียกบทเรียนครั้งนี้ว่า The Billion Dollar เอ็ม บี เอ ของเขาเลย
และเขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเรียนรู้จริง ๆ นะครับ หลังจากเลิกเล่นบาสเกตบอล เมจิกจอห์นสันกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง เขานำ Owner Mindset ที่เขาพลาดไปกับ Nike มาปรับใช้กับธุรกิจของตัวเอง เขาร่วมทุนกับ Starbucks นำร้านกาแฟไปเปิดในชุมชนคนผิวสี สร้างโรงภาพยนตร์ สร้างศูนย์การค้า จนสร้างอาณาจักรธุรกิจของตัวเองที่มีมูลค่าหลายร้อยล้านเหรียญ คือความผิดพลาดกับ Nike ไม่ได้ทำลายเขา แต่กลับสร้างเขาขึ้นมาใหม่ในฐานะนักธุรกิจครับ
มันเหมือนกับว่าการไม่รู้ในวันนั้นทำให้เขาพลาดโอกาสไป สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท แต่การเรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งนั้น ก็สร้างความมั่งคั่งให้เขาในระดับพันล้านบาทได้เหมือนกันในเวลาต่อมา เป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ มันตอกย้ำแก่นของเรื่องราวทั้งหมดที่ว่าความรู้ทางการเงิน ไม่ใช่เรื่องของนักบัญชี หรือนักลงทุนเท่านั้น แต่มันคือทักษะชีวิตที่จำเป็นสำหรับทุกคน เพราะเราทุกคนต้องตัดสินใจเรื่องเงินอยู่ตลอดเวลา การขาดความเข้าใจในเครื่องมือทางการเงินพื้นฐาน อาจหมายถึงการพลาดโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เหมือนที่เกิดขึ้นกับเมจิกจอห์นสัน
เรื่องราวของเมจิกกับไนกี้นี่จึงเป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีเลยนะคะ ว่าความรู้โดยเฉพาะความรู้ทางการเงินเนี่ย มันมีมูลค่าแฝงที่อาจประเมินค่าไม่ได้ในปัจจุบัน มันอาจจะดูเป็นเรื่องนามธรรม จับต้องไม่ได้เหมือนเงินสดในกระเป๋า แต่ผลลัพธ์ของมันจะค่อยๆ แสดงออกมา และทบต้นไปเรื่อยๆ ในระยะยาว
ใช่ครับ และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราในยุคนี้ได้ขบคิดกันต่อด้วย ในยุค แปดสิบ หุ้นของบริษัทรองเท้าเล็กๆ คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้าม เพราะไม่รู้หรือไม่เข้าใจศักยภาพที่แท้จริงของมัน
แล้วในยุคของเราล่ะคะ อะไรคือหุ้นไนกี้ของยุคนี้
นี่คือคำถามที่น่าสนใจมากครับ ผมคิดว่าคำตอบอาจจะไม่ใช่ชื่อของสินทรัพย์ตัวใดตัวหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินดิจิทัล หุ้นสตาร์ทอัพ เอ ไอ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ตาม แต่หุ้นไนกี้ของยุคเราอาจจะเป็นรูปแบบของมูลค่าที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ เหมือนกับที่คนยุค แปดสิบ ไม่เข้าใจคอนเซปต์ของ Equity และการเติบโตแบบก้าวกระโดด
อืม
คำถามที่เราควรถามตัวเองอาจจะเป็น อะไรคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของมูลค่าที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ แต่เรายังมองไม่เห็นมัน มันอาจจะเป็นเรื่องของกรรมสิทธิ์ในโลกดิจิทัล มูลค่าของข้อมูลส่วนบุคคล หรือระบบเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ และอาจจะกำลังมองข้ามไป เหมือนกับที่คนมองข้ามหุ้นของบริษัทรองเท้าวิ่งเล็ก ๆ เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนั่นเองครับ